สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจิตรี จีวสันติการเจ้า คือคุณพ่อธนัทและคุณแม่โต้ย จีวสันติการเนาะเจ้า เป็นผู้ก่อตั้งบ้านหลังนี้มานะคะ ในอดีตบ้านหลังนี้เป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ จื่อห้างจิวแซหลีนะคะ ขายส่งไปทั่วภาคเหนือ รวมถึงเชียงตุงเจียงของนะเจ้า ก็มีอายุประมาณ 72 ปีเจ้า ก่อสร้างมา 72 ปี จากการค้าขายประสบความสำเร็จ ลูกหลานก็ได้แยกย้ายกันไปประกอบธุรกิจทำอาชีพส่วนตัว เมื่อปี 2562 ได้กลับมาอยู่ลำปาง ก็เลยปรับปรุงบ้าน บ้านหลังเนี้ยเป็นสถาปัตยกรรมกึ่งไทยกึ่งจีนกึ่งตังยูโรเปียนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเปิ้นมาบอกเป็นลักษณะชิโนยูโรเปียน ลักษณะเด่นของบ้านก็อยากจะนำเสนอชุดรับแขกชุดนี้ค่ะ ชุดรับแขกชุดนี้ ซึ่งตังอาม่าได้เล่าให้ฟังว่าตอนขึ้นบ้านใหม่เปิ้นส่งมาจากประเทศจีน ตอนนั้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะเจ้า ก็มีคณะข้าราชการจากประเทศจีนมา 10 กว่าคน คณะเนี่ยต้องการมาตวยหาเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ ซึ่งการผลิตการสร้างนี่นะเป็นเทคนิคโบราณ ไม้ก็โบราณ ตัวหินที่อยู่นี่เป็นหินภูเขาชนิดหนึ่งบัดเดี๋ยวนี้เทคนิคการสร้างชุดรับแขกชุดเนี่ยบ่มีเหลือแล้ว คือแกะออกได้มาบ่มีตะปูเลยนะ แกะเอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ได้ ประกอบไปไหนก็ได้ และเป็นไม้ที่มีค่า เพราะฉะนั้นน่าจะมีคุณค่า มีประวัติที่มาที่ไปที่สำคัญของบ้านค่ะ นอกนั้นก็เป็นโครงสร้างค่ะ ที่แม้แต่สมาคมสถาปนิกสยาม หรือว่าหมู่สถาปนิกมาขอดูการทำคานเนี่ยค่ะ แล้วก็ระยะห่างระยะสูงอีกอะเปิ้นมาเปิ้นจวนกันมาดูค่ะ ว่าเป็นลักษณะพิเศษ การสร้างก่อสร้างที่พิเศษ แล้วก็ช่างที่สร้างนี่คนที่คุมก็เป็นคนจีนนะคะและอิฐแต่ละก้อนเนี่ยแม่เป็นเคยเล่าให้ฟังว่าเตียจะต้องแจ่น้ำให้ครบเดือนนะถึงจะได้ทยอยเอามาสร้างได้ เพราะฉะนั้นเจาะอย่างจัดลำบากเลย นี่เขาปรับปรุงเขาก็อยู่ภายใต้โครงสร้างเดิมบ่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอย่างสักอย่าง เตารีดครับ
อ๋
ก่อนที่เขาจะเกิดก่อนตัวนี้มันมีด้ามไม้
ก่อนตัวนี้
ตีด้ามเนี่ยหลุดหายไปละ
จ้ะ
แต่ว่า เห็นเปิ้นเล่าให้ฟังมัวอีเปิ้นเล่าให้ฟังว่าจะเป็นไม้แล้วก็มีแกะสลักอยู่แล้วก็
อืม
ไม่ได้เก็บไว้เหลือไว้แต่อันนี้
อ๋อขอดูก้นมันจะ อืม
คนสมัยก่อนมันก็จังกึดนะเนาะ
เนาะ อันนี้ฮู้จักอันนี้ฮู้จักเนาะอันนี้ฮู้จักดีก่อนเออฮู้จักแหละ
เนาะ <laughs> ผู้จักบ่ได้แต่ยังบ่เคยใจยังก็บ่เคยใจ นี่ยังใจได้อยู่นะ <laughs>
ชื่อของเป็นตาจัง
ใช่ แล้วนี่ก็เป็นของที่เหลืออยู่ในตู้ของอาม่าตู้ใบเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะเนี่ยที่เป็นอยู่ในตู้ทุกอย่างเก็บไว้หมดเลยของที่เป็นอยู่ในตู้ค่ะ อันนี้แม่นเนี่ย <laughs> นี่แม่นหมดเลยคือตู้นี่อยู่หน้าห้องนอนเปิ้นเขาก็เก็บไว้อย่างอี้เลยค่ะแต่ว่าลายจีนนั่นนี้เนาะมาใส่ทีหลังอันนี้อะค่ะ ที่เปิ้นเก็บอยู่ในตู้เปิ้นหมดเลย คือถ้าอายุอาม่าบัดเดี๋ยวนี้ก็เปิ้นก็100ปลายเนาะก็คือต้องเป็น100 ปี
ต้องอายุ
เกินซ้ำเนาะ
เกินเนาะเราเกินเกิน
เกินซ้ำ อันนี้นะแม่น ได้ของขวัญมาจากเมืองจีนเหมือนกัน แต่มันเอาไปซ่อมแต่ใดก็บ่ได้แต่เขาก็เก็บไว้
แต่สวยมากเลย
เนาะ ตอนขึ้นบ้านใหม่ค่ะ อันนี้เมื่อก่อนนี้พี่ตีทำ ร้านเป็นเอเย่นเกาหลี มินาโนะ
อืม
ของเกาหลีทำได้มาถึงปีไปสวนหัวใจก็คุณหมอให้เลิกทำ
อืม
<laughs> แต่เปิดเป็นขาเล็กเนาะ
เจ้า
ไปจ้างช่างมาเปลี่ยนเป็นขาไม้ให้มันเข้ากับบ้านจ้ะแต่เป็นขาเล็ก
อืม อืม ละเอียด
คือพยายาม เก็บทุกอย่างที่เป็นอยู่ในบ้านแต่ว่าเขาทำแต่อี้แล้ว
แต่ทำให้มันเข้ากับ
ปีพยายามทำให้มันเข้ากัน เก้าอี้ตัวนั่นก็ติดบ้านมาเลยเก้าอี้นอนค่ะ อันนี้ยังใจได้อยู่นะแต่ต้องให้ลูกบ่าวมาเปิดเปิด ต้องใส่แผ่นนะแผ่นอยู่นี่เหรอคนจะเปิดได้นะ
อืม
เพลง <laughs>
อันนี้เก่งสุดยอดก็ปากกาแทนเขียน
ต้องหมุน หมุน หมุนแล้วมันก็ได้แต่เพลงอะออกมาแต่ปีทำแบบเป็นไอ้ทำมาได้มันมีแห้ง เนี่ย ใจได้อยู่ อันนี้แต่ก่อนใจในบ้านเนี่ยนะตรงเนี้ยอยู่เนี้ยอยู่นี่
อืม
<laughs> เก้าอี้ตัวนี้ท่านประทับ ฉายพระรูปตรงนี้นะนั่งประทับตรงนี้